สวัสดีครับ ใครที่ใช้ iPhone 6 Plus iPhone 6 ดู YouTube ไม่ได้ ขึ้นแจ้งเตือน YouTube Update นะครับ แล้วก็ iPhone iPad นะครับ ที่เป็น iOS 11 12 13 วิธีแก้ไขทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งอันดับแรกเราต้องไป jailbreak ก่อนนะครับ คลิปผมสอนไว้คลิป part ที่ 1 ก่อนหน้า ตัวนี้จะเป็นคลิป part ที่ 2 แล้วก็เปิดแอปตัว Sileo ขึ้นมา นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็เลื่อน refresh ตรงนี้นะครับ เพิ่มลิงก์ repo ของแอป Filza เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคลิปนะ เพราะว่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไม่ได้นะครับ ก็กดเพิ่มแหล่งตรงนี้นะ แล้วก็กรอกลิงก์ในคลิปตรงนี้นะครับ ตัว Filza แล้วก็มาที่ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า lib แล้วก็ hoo hooker แล้วกดติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นการแก้ทำให้ดู YouTube ได้นะครับ ตรงนี้ก็ Respring รองรับตั้งแต่ iPhone iPad iPhone 5s iPhone 6 6 Plus แล้วก็ iPad รุ่นเก่าๆที่ iOS 12 12 จนถึง 12.5.7 นะ แล้วก็มาเปิดแอป Sileo ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ มาแตะที่ตรงเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ รูปโลก แล้วก็มาที่เราได้เพิ่มลิงก์ repo ก็คือแอป Filza เข้ามานะครับ แล้วก็แตะเข้ามาที่ Filza Manager 64 บิตนะครับ แล้วก็กดติดตั้ง ซึ่งลิงก์ repo เนี่ยผมขึ้นไว้ให้ในเว็บไซต์นะ ก็เพิ่มแหล่ง มันจะได้ตัวลิงก์ repo ตัวนี้เข้ามา กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราจะได้ตัวแอป Filza ขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นแอปจัดการไฟล์เอาไว้แก้ไขไฟล์หรือแก้ไขข้อมูลบางอย่างได้ ซึ่งผมเคยได้สอนไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ มีประโยชน์ก็คือคล้ายๆฝั่ง Android อ่ะ แก้ไขข้อมูลต่างๆได้ แล้วก็กด back กลับมาเรื่อยๆ แล้วก็มาที่ World แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ น่าจะเป็นตัว โอเค น่าจะเป็นตัวนี้นะ ทุกคน น่าจะเป็นตัวนี้ แล้วก็มาที่แอปพลิเคชัน เราก็จะเจอชื่อแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็มาที่ YouTube นะครับผม แตะเข้าที่ youtube.apps แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่า info โอเคแล้วก็แตะคำว่า info นะครับ แล้วก็แตะที่ root โอเคเราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นคำว่าเวอร์ชัน ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเวอร์ชันเก่าแล้ว 17.30.3 แล้วก็มาเช็คดูเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับใน App Store หรือเอาเวอร์ชันตามที่ผมพิมพ์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูเวอร์ชันก่อน แล้วก็มาที่เช็คที่เวอร์ชันนะครับ ตรงเนี้ย มันจะขึ้นเวอร์ชัน 20.45.3 นะครับ ก็คือล่าสุด ผมแนะนำให้เอาเวอร์ชันนี้นะ โอเค จากนั้นเราก็เปิดแอป Filza ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จำเวอร์ชันไว้ด้วยนะ แล้วก็แตะที่ตรงนี้นะครับผมมันจะมีเวอร์ชัน Store นะครับ แล้วก็มาที่ค่าตรงนี้ลบตัวเลขเวอร์ชันเก่าออกนะครับ มันจะเป็นค่าเวอร์ชันเก่า ของผมมันจะเป็นเวอร์ชัน17 โอเคนะฮะ ก็ทำการลบแล้วก็พิมพ์ตัวเลขเวอร์ชันที่เรา ไปดูมาก็คือเวอร์ชันล่าสุด แต่ว่าของผมจะเอาเป็นเวอร์ชัน 20.11.6 เอาเหมือนผมก็ได้ หรือว่าเอาเวอร์ชันล่าสุดที่เราไปเช็คมาก็ได้ อัปเดตใหม่ใครที่มาดูคลิปทีหลังนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็กด back กลับนะครับ เลื่อนลงมาที่ด้านล่างเราจะเห็นเวอร์ชันอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบเวอร์ชันเก่าตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวเวอร์ชัน ที่เราได้พิมพ์ไปก่อนหน้านะครับ ต้องให้เหมือนกันนะ ของผมจะเป็น 20.11.11.6 แล้วก็ back กลับมานะครับผมกดบันทึก เสร็จแล้ว แค่นี้เลยนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ แค่นี้เลยแล้วก็ back กลับ แล้วก็มาเปิดที่ตัวแอป YouTube นะครับ สามารถทำกับแอปอื่นๆได้นะ ใครที่อยากทำกับพวกแอป LINE อาจจะไปต้อง downgrade ทำการ downgrade เวอร์ชันนะครับ หรือว่าแอปอื่นที่ไม่รองรับ ก็ลองประยุกต์ทำดู นี่เลยแค่นี้เราก็จะสามารถเล่น YouTube ได้แล้วนะครับสำหรับ iPhone iPad รุ่นเก่าๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะ พิมพ์ชื่อช่องให้ดู นี่แล้วก็ขึ้นฟีด ปกตินะ นี่เลยแล้วก็ขึ้นฟีดปกติแล้วก็เล่นพวก คลิป short นะครับ การใช้งานบางอย่างอาจจะไม่ support นะครับ เพราะว่าอย่างว่าเลยมันเครื่องเก่าแล้ว แต่ว่าก็สามารถดูพวกคลิปวิดีโอต่างๆได้นะครับ